สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาหว้า ตั้งอยู่ที่ชั้นสองที่ว่าการอำเภอนาหว้า ถนนนาหว้าศรีสงคราม ตำบลนาหว้า อำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม เริ่มแรกเรามาทำความรู้จักกับโครงสร้างบุคลากร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม นางรัชวรรณ ไวยากร ตำแหน่งพัฒนาการอำเภอนาหว้า นางสาวสรินทร์พันชาวันดี นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ นายเพียวศิริวงศ์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ นายพุทธจักรแก้วนามชัย นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ นางสาวนุชนาถต้นสารี เจ้าหน้าที่กองทุนหมู่บ้าน วิสัยทัศน์ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนม เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ภารกิจของสำนักงาน หนึ่ง เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้มีความสามารถในการบริหารจัดการ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน สอง ส่งเสริมและยกระดับเศรษฐกิจฐานราก เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่ชีวิตประชาชนและชุมชน สาม สร้างความร่วมมือและส่งเสริมบทบาทเครือข่ายการพัฒนาชุมชน เพื่อยกระดับงานพัฒนาชุมชน ให้ได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศ สี่ พัฒนาองค์กรให้ทันสมัย มีสมรรถนะสูง และมีธรรมาภิบาล บุคลากรมีอุดมการณ์และเชี่ยวชาญในงานพัฒนาชุมชน กรมการพัฒนาชุมชน เป็นหน่วยงานระดับสังกัดกระทรวงมหาดไทย เป็นหน่วยงานดำเนินการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนรากฐาน ให้มีความมั่นคงและมีเสถียรภาพ ให้ประโยชน์จากข้อมูลสารสนเทศ ศึกษา วิเคราะห์ และวิจัย จัดทำยุทธศาสตร์ชุมชน การฝึกอบรม และการพัฒนาบุคลากรที่เกี่ยวข้องในการพัฒนาชุมชน พื้นที่ปฏิบัติงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาหว้า แบ่งออกเป็น หก ตำบลได้แก่ หนึ่ง ตำบลนาหว้าจำนวน สิบห้า หมู่บ้าน สอง ตำบลนางัวจำนวน สิบสาม หมู่บ้าน สาม ตำบลบ้านเสียวจำนวน สิบ หมู่บ้าน สี่ ตำบลนาคูนใหญ่จำนวน เจ็ด หมู่บ้าน ห้า ตำบลเหล่าพัฒนาจำนวน สิบห้า หมู่บ้าน และ หก ตำบลท่าเรือจำนวน แปด หมู่บ้าน บทบาทหน้าที่ของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอนาหว้า บริหารงานพัฒนาชุมชน และการบริหารการพัฒนาในส่วนที่เกี่ยวข้อง ให้เป็นไปตามนโยบายของอำเภอ จังหวัด กรม กระทรวงมหาดไทย และรัฐบาล กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยและรัฐบาล ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาแนะนำในการส่งเสริมศักยภาพผู้นำของชุมชน องค์กรชุมชน และเครือข่ายองค์กรชุมชน ในการบริหารจัดการชุมชนและการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชน รวมถึงการส่งเสริมกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป กลุ่มอาชีพ ทั้งในด้านวิชาการและการปฏิบัติงานประสานงาน ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานอื่น ทั้งภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรพัฒนาเอกชน ผู้นำชุมชน อาสาสมัคร องค์กรชุมชน และเครือข่ายองค์กรชุมชน จัดทำศูนย์ข้อมูลเพื่อการพัฒนาชุมชนระดับอำเภอ และให้บริการองค์กรชุมชนและเครือข่ายองค์กรชุมชน ในการบริหารและดำเนินงานเกี่ยวกับระบบข้อมูล แผนงาน และโครงการ นอกจากนี้ยังมีหน้าที่รับผิดชอบงานเกี่ยวกับสารบัญงานธุรการทั่วไป งานเจ้าหน้าที่ งานงบประมาณการเงินและการบัญชี งานประชาสัมพันธ์และปฏิบัติงานอื่นที่เกี่ยวข้องตามที่ได้รับมอบหมาย พวกเรานิสิตสาขาการพัฒนาชุมชนและสังคม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม หลังจากได้ลงมาฝึกประสบการณ์ตลอดระยะเวลา สาม เดือน ทำให้พวกเราเข้าใจเนื้อหาการทำงานขององค์กรมากขึ้น และสามารถนำประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มาไปใช้ในสถานการณ์จริง ในด้านการทำงาน ทำให้พวกเราได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Microsoft Word Excel การทำเอกสารราชการ รวมไปถึงการทำงานบริการชุมชนและการลงพื้นที่ สุดท้ายนี้พวกเรานิสิตสาขาการพัฒนาชุมชนและสังคม อยากจะขอขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสเข้ามาเรียนรู้การทำงาน พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำความรู้ที่เรียนรู้มานั้นไปต่อยอดในอนาคตให้ได้มากที่สุด